นี่ครับ ลาบเป็ด เทน้ำลง มาครับ มื้อนี้ลาบเป็ดครับผม อันนี้สูตรเสี่ยเอกครับมื้อนี้ พ่อครัว เอาพ่อครัวแก้คาวแน่ แก้คาวแน่ นี่แก้วพ่อครัวอยู่ที่สีแดง
โอ้
ลาบเป็ดครับมื้อนี้
คาวแล้วครับ
แก้คาวก่อน แก้คาวก่อนครับ ลาบเป็ดรอบดึกครับผมเลย เป็ดตัวใหญ่ครับ เป็ดน้อย แก้คาวระวังมีดบาดมือเลย คือคิ้วบาดออกสิ แก้แก้วเดียวนะ นะครับ เดี๋ยวให้เพิ่นซอยมันก่อนครับผม นี่ครับ ผักใส่ต้มครับผม กำลังทุบตะไคร้
อ๋อ จะไม่เต็มที่ ไม่ได้ขนาดนี้ยังขี้มูกทุกเช้าเลย
ลาบเป็ดรอบดึกครับผม
โอ้ย เดี๋ยวขวบเขายังไอ้ขวบเขายังไม่
คิดอยากรอบดึกก็กินรอบดึกเลยครับ
โอ้ย ขาดอยู่ค่อยแม่
ใบกะเพราแดงนี่หอมหอมครับ อันนี้ซื้อเพิ่นมาครับ กะเพราแดงตัวนี้ หอมครับ นี่หม้อ อันนี้ใส่เกลือแล้วผม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยครับ รอน้ำเดือด ตำพริกใส่ต้มครับผม มีหอมแดง พริกแห้ง พริกสดครับ อ่ะ อย่าให้เพิ่นตำก่อนครับ บ่เอาแหลกแฮงครับผม เอาแบบพอบุบๆ ครับผม เอาใส่หม้อรส เป็ดตัวบ่ใหญ่ครับมื้อนี้ เป็ดน้อย ซื้อมาจากตลาดครับมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเองดอก กวนขวดเสียอีกเลยครับมื้อนี้ เสี่ยบาสบ่อยู่ครับมื้อนี้ เสี่ยบาสไปทางใดบุ ทีมงานถืกเลขมื้อนี้วันที่ 16 บ่ได้มา นี่ครับ เนื้อซอยไว้ครับผม อันนี้ไว้ต้มครับ เป็นถุงเป็นถุงอย่างเงี้ยครับผม พี่ออกพี่น้องเบิ่งกันนะ นี่ครับ เป็ดตัวนี้ซื้อมาประมาณโลกว่าๆ ครับ โลน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ครับผม นะ เดี๋ยวตามเบิ่งกันครับ ครับ ตั้งน้ำมันครับผม ทอดพริกแห้งครับ โอ้ ถอยก่อนเด้อ บ่ค่อยได้ พอแล้ว พอแล้ว มีคนกินบ่นั่นหรอก ทอดพริกกินกับลาบเป็ดครับผม นี่คลุกเคล้า ทอดเหลืองๆ กรอบๆ พอแล้ว พอแล้ว สุกแล้ว เอาออก เอาออก โอ้ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดทอดครับผม มันมีน้ำใบเนี่ย เอาน้ำมัน ทอดใบมะกรูดกินกับลาบเป็ดครับ โอ้ สีสันเป็นตาแซ่บครับ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นทอดก่อน เสร็จก่อนครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม อันนี้ครับ ใบมะกรูดเฮาทอด เอามาใส่ นี่ครับ เอาพักให้มันเย็นก่อนครับผม เอาลงเลยเสี่ย ใบมะกรูดทอดเฮา ลาบเป็ดแซ่บๆ กินกับใบมะกรูดทอด กับบักพริกแห้งทอดนะครับผม ใบบักมี่บ่มีครับ เดี๋ยวไปหาส่องบ่มีบ่ นี่ครับ โรยรสดีครับผม เพิ่มความนัว
เพิ่มความเค็มครับ
เอ้ย เบิ่งครับ กินกับลาบเป็ดแซ่บๆ หอมๆ นี่ กระเทียมเจียวโรยหน้าเบิ่ง เออ คักๆๆ น้ำเดือดแล้วครับผม เอาเป็ดลงครับ นี่ครับผม เอาฝาหม้อลง เดี๋ยวฝาหม้อปิดไว้ เดี๋ยวเบิ่งกันตอนครับ ให้มันเดือดก่อน ครับ สูตรเสกเพิ่นตำกระเทียมก่อนครับ ตำรวนเป็ดครับผม สูตรทางอื่นบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ สูตรเพิ่นนี่ตำกระเทียมครับ ตำใส่ก็เดี๋ยวรวนพร้อมกับเป็ดมันได้หอมๆ กลิ่นกระเทียมกับหอมเป็ดครับผม เอาให้เพิ่นตำครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนรวนนำกันครับผม เนี่ยเป็ดเฮาซอยไว้ครับ เอาลงเลยผม อันนี้หนัง อันนี้เนื้อครับผม เอาหนังลงไปรวนก่อน
เอาน้ำมันก่อนครับ
เอาหนังลงไปรวน เอาน้ำมันก่อน เป็ดตัวบ่ใหญ่ครับผม ตัวละโลกว่า เบิ่งมันมีมันบ่ อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นเจียวน้ำมันให้มันออกจากหนังเป็ดก่อนครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งมันหนังมันออกครับผม
น้ำมันไหล
ครับ เป็ดมันแฮง อันนี้บ่ได้ใส่น้ำมันเลยครับนี่ มันออกมาจากหนังมันครับผม ตัวหน่อยเป็ดอ้วนพีแฮงครับผม มันเป็ดตัวนี้ คักๆ เอาพักไปก่อนครับผม สูตรเพิ่นเอง
น้ำมันเป็ด
ครับ ใส่กระเทียมที่เราตำไว้ครับผม เจียวกระเทียมให้หอม มันเป็ดเด้อครับ โอ้ หอมกลิ่นกระเทียม ท้องร้องนะ จอกๆ เลย <laughs> อันนี้เรื่องจริง <laughs> โอ้ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวแล้วครับ มื้อนี้มีแต่ข้าวสวย เบิดหม้อให้เขามื้อนี้ เดี๋ยวเจียวกระเทียมหอมๆ เดี๋ยวเอาเนื้อเป็ดลงครับผม เพิ่นเอากระเทียมมาพักไปก่อนครับผม สูตรเพิ่น นี่ โอ้ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวครับ ครับ นี่ครับ น้ำมันเหลือจากเจียวกระเทียมมานะครับผม เอามารวนเนื้อเป็ดครับ
น้ำมันเป็ดเอง
แทบจะบ่ได้ใส่น้ำมันหยังเลย เป็ดตัวนี้มันแฮง รวนให้หอมๆ เลยครับผม ค่อยมาปรุงบัดนี้ พักให้มันเย็นแล้วมาปรุงครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นรวนก่อน เอาครับผม นี่ รวนไปจักหน่อย ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ดับกลิ่นสาบกลิ่นหยังมัน บ่มีสาบบ่มีคาวครับ สูตรนี้ สูตรเพิ่น ผมกินหลายเทื่อ คล้ายๆ กับสูตรเสี่ยบาสแหละครับผม เอา เดี๋ยวให้เพิ่นรวนกัน เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงครับผม ครับ รวนไปพักนึงครับผม ใส่เกลือลงไปเลยครับผม สูตรเพิ่น อู้ หอมเลยเด้ รอบดึกครับผม เว็นก็บ่ว่างครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดการ เฮ็ดเวียกมาเมื่อย กินแนวแซ่บๆ มันก็หายเมื่อยครับผม เอา เดี๋ยวเพิ่นรวนเบิ่งก่อนครับผม เดี๋ยวตามเบิ่งกันเทื่อนึงครับ ครับ ต้มเป็ดเฮา ยังบ่ทันได้ปรุงเลยนี่ครับ ใส่แต่เกลืออย่างเดียว เป็ดน้อยมันบ่หยาบดอก คราวเดียวมันก็เปื่อยแล้วล่ะ เบิ่งสีครับ เบิ่งสี โอ้ มันแฮงเป็ดตัวนี้ โอ้ย โอ้ คักเด้อเมนูนี่ เก็บใบมะขามครับ สดๆ พี้ ยอดมันอยู่พี้ มืด มาเก็บใบกระถินใส่ด้วยล่ะ <laughs> เออ เอาแก่ๆ ใส่ก็ได้ บ่เป็นหยัง มันส้มคือกันแหละ นี่ นี่ นะ ไป นี่ครับ ใบมะขามอ่อนครับผม ใส่ลงไป เอา ปิดฝาให้มันเปื่อยก่อนบัดนี้ หอมเปรย์ครับนี่ บ้านผมเอิ้นใบยี่หร่าครับ ทางคนทางเพิ่นเอิ้นหอมแป หอมเปรย์ หอมแป
ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย เอิ้นบ่คือกันเนาะครับเนาะ นี่ ผักเฮาก็ซอย เอา เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนปรุงครับผม นี่ครับผม ปรุงครับผม นี่ พริกแห้ง เอา ผงนัวครับผม
เนี่ย บ่ทันได้เปิด โอ้
เอาไปเอามา ไปหามา เบิด บักเสี่ยบาสมาเบิดเลยผงนัวเขา เอา เดี๋ยวเพิ่นไปเอาผงนัวเขาหนึ่งครับผม มาแล้วครับ ผงนัวเรา บักเสี่ยบาสเฮ็ดคลิปว่าหั่นเบิด นี่ก็ใส่ บักเสี่ยบาส ถ้าเสี่ยบาสมาเนี่ยบ่ครับผม สองช้อนบ่ยัง เบิดของเขา ข้าวคั่วครับผม คั่วใหม่ๆ ครับ โอ้ พอข้าวคั่วก็กลิ่นขาดนะ หอม มะนาวสดๆ จากต้น เอา ใส่ไป ใส่หลายได้เปรี้ยวได้พุ่นน่ะ ครับ น้ำปลาลงไป อ่ะ โคเล โคเล รอบดึกคือเก่าแล้วผม เอา หอมผักชีครับผม ใส่ไป
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด นี่ครับผม ต้มเฮาบ่ได้ใส่สมุนไพรเนาะ <laughs> ใส่สมุนไพรตาลอย
ใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อยใส่ลงไป เอาโคเล่เบิ่ง โอ้ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวครับ มันมีแต่ข้าวสวย เอาข้าวสวยก็แซ่บคือเก่าล่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย กลับบ้านเฮากินลาบเป็ดมันสุดยอดแล้วครับผม อยู่ต่างท่งต่างถิ่น อยู่ต่างเมืองนอกเมืองนอกครับผม ใส่กับใบมะกรูดทอดกับพริกทอด เอ้ย เบิดเท่านั้นครับผม มา มา มันมีหยังใส่อีกบุนี่
เด้ กระเทียมก็เฮานี่
นี่กระเทียมมันเจียวไว้ครับ ทีเด็ดครับผม เอา นี่โรยกระเทียมเจียวครับผม โอ้ หอมกระเทียมเจียว โอ้ คักๆ เลยครับนี่ครับ ใส่อีก แบบเค็งๆ เอา หยิบของเข้าใหม่เลย
เอาละ
เอา เด็ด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 ครับผมหัวหน้า โอ้ เบิ่งสี ตักให้เบิ่งครับผม กินกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็ดีครับผม เบิ่งสีสันเพิ่น เอาครับผม มา เดี๋ยวจัดจานกันครับผม เนี่ย ต้มเฮาก็ต้มไว้เปื่อยครับ น้ำขลุกขลิก วันนี้น้ำไม่เยอะครับผม
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ
ปรุงแล้วใส่ใบกะเพราลงไปเลย กะเพรานี่หอมแฮงครับผม ผมซื้อมานะครับนี่ บ่ได้เอามาจากป่าหรอกครับ แต่หอมเหมือนกะเพราป่าเลยครับผม กะเพราแดง กะเพราใบน้อยแบบนี้ครับ หอมคัก นี่พริกทอดไปเลยครับ โอ้ย คนกินใบกะเพราเตะดังย่วยย่วยโลด อยากให้กล้องรับกลิ่นรับรสได้เด้ครับผม เอา ใส่หอม ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป หอมบัว เอา ปรุงได้เลยครับนี่ เอา ตักใส่ถ้วย จวดนำกันครับผม ไป พี่น้อง จวดๆ เอาส่ำนี้ละ เดี๋ยวผักมันสุกก็ใส่ได้แล้วครับผม มาครับผม นี่ครับ โอ้ย ฮ้อนๆ เลยครับผม ต้มเป็ดครับผม เป็ดน้อยครับ ตัวมันใหญ่พอดีกินสองสามคนนี่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ ควันหุยๆ ครับ เทน้ำลง โอ้ย เป็นตาแซ่บอะครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ รอบดึกครับ นะครับ ลาบเป็ด เอามาน้อยๆ ก่อน มันสิบ่เบิด นี่ครับ โอ้ หอมกลิ่นมะนาว นี่ครับ ลาบเป็ดเฮา เบิ่งสีสันครับผม นี่ครับ ใบมะตูมแขกสดๆ ครับผม ธรรมชาติ สดกะลิ้นนี่ครับนี่ สดแซ่บแน่นอน เก็บไปกับกะลาบเป็ดครับ ผักสวนครัว ต้นบักพริก บักพริกคือบ่มีหน่วย โอ้ นี่บักพริกก็มีหน่วยอยู่นี่ นี่ครับ บักพริก ผักกินกับ นี่ครับ ธรรมชาติ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม มาครับผมพี่น้อง มา มา ลาบเป็ดสุกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ มากล้องมาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ ใส่เบิ่งครับผม
บ่ ซื้อแต่
ครับ ใบมะกรูดครับผม
บ่แม่นมีอยู่บ่
สุดยอดครับ
น่าน น่าน คู่หนึ่งกับ 8,000
เอาครับ หนึ่งหน่อยมา
เอ้ย
ซิมไปเบิ่งก่อน
เลขท้ายสามตัวมันออก 778
คักครับผม รอบดึกคือเอา
น่าน แต้มเดียวหนึ่งนะ ลุงสิได้อีกเนาะ น่าโตคู่หนึ่งกับ 8,000
กดน้ำต้มมึง
เสียดายเด้
ครับพี่น้องนี่ ข้าวสวยฮ้อนๆ นี่ใส่รส ลาบเป็ด เสียงจิ้งหรีดร้องครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮา กิ้งกิ้งกิ้ง ครับ ลูกโดดคือเก่า กล้องอยู่ไกลแฮง ลูกโดดครับผม ใส่โดด 2 เม็ดเลย ลองพอใบกะเพราหอมคัก
หอมนะครับ
คักสุดต้มเป็ด หอมใบกะเพราเนาะ
ต้มกระดูกมันเอง
ใบกะเพราเจ้านี่หอมแฮงเลย คือกะเพราปลาเลยว่ะ ครับ ใบมะตูมแขกผมไปเก็บมาข้างเฮือนนี่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกหลักงามดีครับ บ่มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยมื้อนี้ คือเฮาใบมะกรูดครับผม กินกับลาบเป็ดนี่เข้ากันครับ บรรยายบ่ถืกครับผม แซ่บครับ ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำด้วยครับผม ใผมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ